ใครจะไป
คือว่าถ้าไปนี่ก็ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยใช่ไหม
ใครจะไปยิงกวนเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้ แต่ไปด้านหน้าแล้วก็เดินดึง
ไม่ ตอนฝึกนะผมมาดูในหนังนะมันจะมีคนข้างหน้าคนหนึ่งคนข้างหลังก็ระวังหลังนะเหมือนกันใช่ไหม
เขาจะหันหลังแบบนี้ บางคนไปแบบนี้
ไม่เอียงไม่คน
ยกปืนต่ำคนปืนสูงอย่างนี้
คนท้ายสุดน่ะมันต้องดูหลังใช่ไหม คนท้ายสุดเนี่ย
คนท้ายสุดเนี่ยจะเป็นคนคอยอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะไอ้คนข้างหน้าไปอย่างนี้เลย
ข้างหน้าดูหน้าอย่างเดียว
มันจะมีคน
เพราะว่ามัน10 12คนเองใช่ไหมหมู่หนึ่งอ่ะ
ไอ้ลูกพี่เขาจะเดินหน้าคอยบอกทางไปเลย ไอ้คนหลังเราเดินหันหลังอย่างนี้
หันหลังมองหลังอย่างเดียวใช่ไหม
หลังมองหลัง ไอ้คนกลางๆก็ซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งนี่
อ๋อ
ไอ้คนหลังไอ้คนหน้าก็หน้า
แล้ววันหนึ่ง มันได้ลาดตระเวนกี่ชั่วโมงอะวันหนึ่งคิดดูอะ
โอ้ใครจะไปเดินอย่างนั้นก็พอดีเลยไม่ได้ไปไหนนอกจากเดินตามอย่างเงี้ย มัวแต่อยู่
แล้วแต่ผบหมู่สั่งภารกิจใช่ไหมวันนี้ไปโน่น อารักขาครูอย่างนี้ก็ไปแค่นั้นใช่ไหม
ก็แต่มี
ก็พอเสร็จแล้วก็เข้าฐาน
นานแล้วจำไม่ได้หรอก
เอา
นาน
นานนะกี่ปีเนี่ยมันต้องจำได้ เรียนหนังสือมา30 40 ปียังจำได้อยู่โอ้ยล่วงเลยสู่อาถรรพ์แล้วนี่